สวัสดีครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ พบพ้อกับตลาดนัดโคกระบือนะครับ พี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาลนะครับเมื่อนี้พบพ้อกับบรรยากาศนะครับ ตลาดนัด โคกระบืออำเภอวารินนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเก้านะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมาอัปเดตสำรวจราคาควายราคางัวนะครับเนาะ ตอนนี้มื้อนี้ได้ข่าวว่าทาง พ่อค้านะครับเนาะ พ่อค้าเพิ่นเขาหลายนะครับ การซื้อขายก็คึกคักนะครับเนาะ เดี๋ยวไปสำรวจเบิ่งควายงัวทางนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโซน ควายนะครับ เป็นควายควาย แม่ลูกนะครับควายแม่ลูกมื้อนี้ฝุ่นหลายนะครับ ฝุ่นหลายขออนุญาตใส่หน้ากากเนาะ ฝุ่นเยอะเลย การซื้อขายคึกคักนะครับเนาะเดี๋ยวอัปเดตสำรวจราคาเบิ่งพี่น้องมากแบบแนวใดก็แจ้งมานะครับ แจ้งมาทางไลน์เดี๋ยวจะได้ หาให้นะครับเนาะว่าจะเป็นควายร่อนควายแม่พันธุ์เนาะควายแม่ลูก มีหลายแบบนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวแรกก่อน อ่ะขออนุญาตนะครับเด้อควายยังคืองามแต่ หึ ไม่ต้องแก้ก็ได้หรอก โอ้มันงามเลย เบิ่งพี่น้องควายงาม มาแม่นควายประกวดเอามาบอลเนี่ย คือคักแท้เนาะ งามงามงาม สูงใหญ่ ปกติมันต้องไปยืนกับพวกกล้วยเนื้อบ่แม่นบ่ <laughs> พวกนี้ใหญ่แห้งตอนนี้สายนะครับ ลูก ลูกเบิ่มพันล้านนะครับ พี่น้องลูกเบิ่มพันล้าน โอ้สายเหมือนกับสายประกวดได้เนาะ
ครับควายสองปีแปดเดือนครับ
สองปีแปดเดือน
ครับร้อยห้าสิบ
โอ้อย่าไปไก่มันเด้อ
สูงร้อยห้าสิบ
สูงร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อ สูงร้อยห้าสิบต้องถอยออกกันเพิ่นเพิ่นจะเตือนกล่องอยู่
ครับ หยุด อยู่ดิลูกอยู่ดิ
อืมระวังระวัง สูงร้อยห้าสิบเนาะ
ครับผม
ราคาอยากได้เท่าไหร่
แสนห้าพันครับ
แสนห้าพัน
ครับ
โมเมนหาหมื่นตัว
บ่ครับ
อ๋อเพิ่นจงไว้ให้ต่อเด้อพี่น้องเด้อตรงปลายมันนะห้าพันนั่นจงไว้ต่อ แสนห้าพัน
ครับผม
อ่าพี่น้องเด้อ หนึ่งแสนห้าพัน โอ้ยเพิ่นก็ให้ปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ <laughs> แล้วเปิดไปให้เพียงนะแม่นบ่ครับ มันมันเพิ่นเปิดไปให้แล้วนะครับ
เนี่ยครับ
เปิดไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง ราคาอยากได้ แสนห้าพันนะครับเนาะสูงร้อยห้าสิบบวก อัตลักษณ์งามนะครับกล้วยไทย หูใบตองสาดมันว่า ตาแต้มแก้มจ้ำเนาะ
ครับผม
ใส่สอยสังวานพร้อมนะครับ เบิ่งลั่งผึ่งเพิ่นนะครับ ลั่งผึ่งเพิ่นก็อ้วนท้วน ตันคูรูท้องหนูท้องย่อนนะครับเนาะ
ครับ
งามอยู่เด้อ เอาไปเป็นพอพันธุ์ไหนเนาะ มันมันมีผลงานจักตัวละลูกมัน
มันมีแต่ร่างทับครับ
กำลังจะทับเนาะ
ทับแล้วครับแต่ว่ามันขอด
อ๋อกำลังฝึกนะครับกำลังฝึกทับเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เป็นสายพอพันธุ์เด้อพี่น้องสายเอาไปปรับปรุงพันธุ์ สูงร้อยห้าสิบขึ้นนะครับ
สองปีแปดเดือน
มาเบิ่งถ่ายเบิ่งมาเบิ่งถ่ายมันก็ เต็มนะครับเนาะ หางเป็นพ่วงนะครับหางตันเลย พ่วงหางนะครับตันเลย ขาแข็งเนาะ มองหลังสอดหนานะครับข้อปลาแข็ง โอ้งามเว้ยกล้วยตัวนี้ ใส่ได้นะครับพี่น้อง อัตลักษณ์กล้วยไทยของแท้อาฝากเบอร์โทร
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
เก้าหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งสาม
ห้าแปดหนึ่งห้าครับ
ห้าแปดหนึ่งห้า
ครับผม
พิกัดอยู่ไส
อุบลตะการครับ
ตะการพืชผลห้อยยังครับ
หอยสิงครับ
ห้อยสิงห์นะครับเด้อตะการพืชผลมีรถรับส่งอยู่เนาะ
มีครับ
ส่งฟรีจักกิโล
ร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลนะครับโทรมาหาห้อยสิงห์นะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากมัก สายพันธุ์พอพันธุ์เอาไปปรับปรุงได้เนาะ
ครับ
ไปคุ้มฝูงได้นะครับเนาะ สายประกวดอ่ะขอบคุณครับ
แสนห้าพัน
แสนห้าพันที่เรารับส่ง อ่ะ
ลูกบ่ม
ลูกเบิ่มพันล้านเนาะ อ่ะขอบคุณครับ
ครับผม
โอเคห้อยยังครับเนี่ย
นายห้อยเรียบ
พี่เรียบเนาะ
เออ
พี่เรียบ ถ้วยน้อยน้อยเนาะ
กล้วยแม่สาวพัน
ตัวผู้ ตัวผู้หรือตัวแม่พี่
มูล่ามูล่าตัวแม่แม่สาวหน่อย
อ๋อระวังเด้อลูกเด้อ
เออ
โมรานะครับ
เอองามกล้วยแม่นี่
โอ้งามอยู่เด้
เออเนี่ยเบิ่งคักๆจัง
สายพันธุ์โมราเนาะ
เออถึง
สายพันธุ์โมรานะครับเนาะแม่สาวน้อยอายุจักเดือนพี่
ถึงแดด อายุสิบเดือนนี่ล่ะ
อายุประมาณสิบเดือนเนาะ
สิส้นปีนี่ล่ะคือ
อายุประมาณสิบเดือนนะครับเนาะสูงประมาณร้อยยี่สิบเดือนวะพี่
เออ เอออยู่ประมาณนั่นล่ะ
ประมาณเนาะร้อยยี่สิบได้นะครับ
อืม ร้อยยี่สิบ
เป็นกล้วยสายพันธุ์โมรา
เออ
เล็บก็งามอยู่เนาะ
งามมุ้ยหมองตียังว่า
อ่าเล็บงามอยู่ได้ แยกแม่เพิ่นออกบ่แยกลูกออกมา
ซื้อมาเตะออกจากแม่ซื้อมาเตะบ้านน้ำบ้านนั่นละ
อืม ครับผม
ซื้อแยกแม่ออกมา
ครับผม เจ้าอยู่พี่น้องราคาอยากได้ไรมาไหนพี่ตัวนี้
สองหมื่นเจ็ด
ราคาเปิดนะครับ
สองหมื่นเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดเนาะ
ครับ
ราคาเปิดยี่สิบเจ็ดนะครับเด้อพี่น้อง
เออ
ระวังแล้ว มันก็จะเตือนนะครับเนาะ ราคายี่สิบเจ็ดนี่ต่อรองไหนเนาะ
ต่อรองได้แน่อยู่บ้านโนนสังตำบลโนนขวาวอำเภอเมืองจังหวัดศรีเกษ
อยู่บ้านไหนครับเนี่ย อยู่ศรีสะเกษเนาะ
ครับ
อำเภอเมืองศรีสะเกษเด้อพี่เด้อบ้านโนนสัง
ครับ
มื้อนี้ก็เอามา หลายบ่ครับ
ฮะ
มื้อนี้เอามาหลายตัวบ่
เอามาสองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวจักตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียวนั่น
เดี๋ยวตัวเดียวเนาะพี่น้องนะครับเนาะ
ค่อยเถอะขายค่อยเถอะตัวนั้น
เป็นสายพันธุ์มูรา
มูล่า
ควายเถิกปล่อยไปแล้ว
ปล่อยแล้ว
เดี๋ยวตัวเดียวนะพี่น้องนะถ้าพี่น้องสนใจนะครับเป็นควายสายพันธุ์แปลกๆนะครับเนาะ
ครับ
สายพันธุ์มูรามันเป็นควายทั้ง แอฟริกาหรือเปล่าท่านนี่
ครับครับทั้งพุ่นล่ะแอฟริกา
เนาะ ราคาอยากได้ยี่สิบเจ็ดเด้อพี่น้องนะ
ครับ
สูงประมาณร้อยยี่สิบขึ้นนะครับ
เออ
หางเป็นพ่วงเลยนะครับ
เออหางเป็นพ่วง
แม่สาวประมาณปีหนึ่งแล้วพี่เนาะ
ปีหนึ่งนี่ละส้นปีนี่ละ
อ่ะฝากเบอร์โทรนะพี่เพื่อพี่น้องเขาอยากได้
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่แปดศูนย์เก้า
สี่แปดศูนย์เก้า
สองสองแปด
สองสองแปด
เออจากนายห้อยเรียบ
อ่ะพี่น้องสนใจโทรมาหาไอ้เรา
นายห้อยเรียบหรือหนุ่มพลังแสงก็ได้สายา
พี่เดียบเนาะหนุ่มพลังแสงนะครับเนาะ
ครับครับ
โอเคขอบคุณหลายพี่เดียบ
สายาครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่นะครับบรรยากาศ ถอดได้ป่ะเด้อ
ครับครับ
คนหลบรอเบิ่งควายงามของถพอเนาะ งามอยู่เลยพ่อเนาะ
งามอยู่ครับ เบิ่งเอานะ
เบิ่งนะครับยางอ้วนเนาะ อ้วนท้วนนะครับ เป็นตัวผู้นะพ่อเนาะ กล้วยตัวผู้นะพี่น้องเนาะ สูงประมาณร้อยสามสิบเนาะ ร้อยสามสิบเลยนะครับ
นี่ละ
หางเป็นพวงเลย สำหรับพี่น้องที่สนใจเนาะ กล้วยผู้อนาคตพ่อพันธุ์ จักปีแล้วพ่อ
ปีกว่าครับ
ปีกว่า ประมาณปีกว่าเด้อครับพี่น้องเด้อเป็นกล้วยผู้นะครับ กล้วยพื้นบ้านเท่าไหร่พ่อเนาะ สูงประมาณร้อยสามสิบบวกนะครับ อ้วนท้วนนะครับเนาะ เบิ่งกระดานเขามันนะครับ ส่งเขางามอยู่เด้อ ส่งเขางามแข้งขาก็งามอยู่นะครับ แก้มจำใส่สอยสังวาสในพร้อม
แจ่มแจ่มแจ่ม
เออ
ว่าพนาเพื่อไทย
ใส่สอยสังวาสในพร้อมนะครับพี่น้อง งามอยู่นะครับอ้วนท้วนยังไงนะพ่อเนาะ
เรียกง่ายอยู่
ราคาอย่างไดหลายปานใด
ว่าห้องสี่พันสอง
สี่พันสอง สี่สิบสองเนาะ
ห้องห้องสี่พัน
สองอ่า
สี่พัน
อ่าสองสองสี่เนาะ
ครับ
ยี่สิบสี่นะครับสองหมื่นสี่พันสองร้อย แม่นบ่ อ่ายี่สิบสี่นะครับ สองหมื่นสี่พันเด้อพี่น้องเด้อ งานอยู่ได้กล้วยเรา เอออยู่บ้านไหนบ่
อยู่ห้วยฝ้ายครับ
ห้วยฝ้ายตะการพืชผลนะครับเด้อห้วยฝ้ายทีมงานห้วยฝ้ายเฮา
การประกันครับ
ตัวนี้แม่นอยู่บ่ ของเราของแต่พอมีตัวเดียวเนี่ยบ่
โอ้ติดตามเลย ครับ
อ่ามีเบอร์โทรปะ
โมมีนะหัวหน้า
บ่มีเนาะให้มาหาอยู่นี่แล้วเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจนะครับราคาเพิ่น
สนใจมากบอลนี่ละ
บอกบ่แพงนะครับ ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่เนาะของใหญ่ยังกว่า
พอใหญ่หน่วย
พอหน่วยเนาะครับเนาะพอหน่วยเด้อ
ครับ พอใหญ่หน่วยอำเภอตะการห้วยฝ่ายเฮา
ตาการห้วยฝ้ายเฮา ขอบคุณหลายพอ
ครับ
ท่านี้นะครับเนาะ ใหญ่แห้ง ได้กี่ฝุ่นกัน ใส่แมสก็ได้ขี้ฝุ่นหลายหลาย งามงามงาม เดี๋ยวเบิ่งควายงามทางนี้ ขายได้เป็นไหนครับเนี่ยนี่ กล้วยร่อนนี่กล้วยร่อนเอาพี่น้องเอามาเบิ่งกล้วยร่อนนะพี่น้องเด้อ เนี่ยเด้อ
สักสามพันปะ
เอา เท่าที่เบิ่งนี่กล้วยร่อนบ่ค่อยมีเนาะมื้อนี้เนาะ
อ่ะครับผม
เห็นแต่พอเนี่ยจูงอยู่ผู้เดียวนะครับ
<laughs>
เป็นกล้วยร่อน
เออ ราคาสองหมื่น
สูงประมาณร้อยสามสิบเลยเนาะ
ฮะเออ
ร้อยสามสิบได้ความสูงนะครับ เป็นกล้วยแม่ลูกที่ไรครับเนี่ย
ฮะ
มันได้ลูกจักเทื่อล่ะจักตัวล่ะ
ได้ ได้ลูกสองตัว
ลูกสองตัวเนาะ
เออ
ท้องว่างหรือท้องมี
โมมีทองครับ
ท้องว่างเด้อพี่น้องเด้อท้องว่าง สูงประมาณร้อยสามสิบนะครับ
เออ
เป็นกล้วยรอนผู้ใดมักกล้วยรอนนะครับเด้อพี่น้องเบิ้ง
เออเออ
อายุจักปีครับกล้วยตัวนี้
ห่วย
เบิ่งกระดานครับ
มันสิเออ มันสิจักปีแล้วมันก็สิว่างสี่ปีนี่ละ
ประมาณสี่ปีเนาะกล้วย
สี่สี่
สองลูกนะครับเนาะ
เออสี่ปีห้าปีเนี่ย
ราคาอยากได้เท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นสามพันครับ
สองหมื่นสามพันนะครับเนาะ ยี่สิบสามเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ยี่สิบสามผู้ใดสนใจนะครับเนาะ
เออ
ฝากเบอร์โทรนะครับเบอร์โทร
ห่วยบ่โทร <laughs> ไป
นี่บ่อยู่บ้านใด
อยู่ทั้งหมดล่างครับ
บ้านอ่างศิลาบ่
ครับผม
อ่างศิลาพี่บุญมังสาหารเฮานะครับ
ครับครับครับเออ
ทีมงานอ่างศิลา
เออ
มาดูบ่เนี่ยตลาดนี่ครับ
ได้ มามารู้อยู่ครับ
มารู้อยู่เนาะอ่า
<laughs> ชื่อชื่อว่าอะไรแล้วเขียนพ่อใหญ่ก็ได้
<laughs>
ชื่อว่าโท
ยือบ่ได้บ่เป็นหยังเอาเปิดเบิ่งศาสนาเรางามจะได้มันจะมีแต้มแน่น้อยหนึ่งเนาะ
เออเออ เออครับครับ
มีขี่บางวันแน่น้อยหนึ่งนะ
ครับผมครับผม
เออ ราคาเราบอกบ่แพงเด้อพี่น้องเด้อเท่าที่เบิ่งนี่ก็
เออ เออเออ
ราคากล้วยก็ยังบ่ทันขึ้นมาไดตัวใด พอสู้นะครับเด้อพี่น้อง
เออ
ผู้ใดสนใจนะครับโทรมาหาพอสู้เฮา
อ่า
ศูนย์หกสาม
อืม
สี่เจ็ดศูนย์
อืม
แปดสี่ศูนย์สองนะครับ
ครับผม
ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดศูนย์ แปดสี่ศูนย์สองพอสู้บ้านอ่างศิลา
เออ ครับ
พี่บุญมังสาหารนะครับเด้อโทรมาหาตามเบอร์โทรนี้เลย
ครับ
จอยเดี๋ยวโบแมนเนาะเบอร์จอยต่างหาก
ครับ
อ่ะขอบคุณหลายพอสู้ขอบคุณครับ
เออเออครับ
กล้วยแม่ลูกตัวนี้งามอยู่เลยเนี่ย เอาเบิ้งพี่น้องนะครับผู้ใดมักแบบสายมั่นใจได้ว่าบ่หมันนะครับเป็นสายแม่ลูกเนาะพี่เนาะ
ครับสายแม่ลูก
เป็นโคมนะครับลูกเพิ่น
แม่นเป็นโคมลูกเถิก
ลูกเถิก
แม่น
ลูกไก่จะยานมหนูแม่นมันไก่จะปล่อยได้เนี่ยสูงเลย
ครับครับ
ลูกมันจักเดือนนะครับเนี่ย
ลูกมันห้าหกเดือน
ลูกหกเดือนนะพี่น้องเด้อลูกหกเดือน
อืม
สูงนะครับลูกเพิ่น หกเดือนก็สูงเนี่ยเนาะ
ว่ามันตัวใหญ่
เนาะสูงเมตรหนึ่งอะไร
พอพอมันใหญ่
สูงเมตรหนึ่งนะครับใส่ถุงเท้าให้พร้อมลูกเพิ่นงามอยู่เลย
แม่น
ลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ตัวผู้ครับตัวผู้
ลูกตัวผู้เนาะ ลูกสูงเมตรหนึ่งนะครับแม่สูงร้อยสามสิบนะครับ
อืม
ร้อยสามสิบลูกนี่เมตรหนึ่งแล้ว
สามสิบกว่าอยู่ดอก
อ่าสามสิบบวกนะครับ
ครับสามสิบบวก
เป็นลูกที่ ลูกที่อะไรพี่
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกนะพี่น้องนะ
ครับ
ลูกแรกนะครับเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นสมไหมยัง ท้องว่างอยู่วะ
บ้างบ้างอยู่ครับ
ยังกินนมอยู่เนาะ
ครับยังกินนมอยู่
งามอยู่ได้พี่น้องเนาะ ราคาอยากได้หลายไปแน่
สามสิบหกวันขาย
สามหก
ครับ
สามสิบหกนะครับเด้อ
ครับ
ราคากับพ่อฟังอยู่เด้อ
อืม
สามสิบหก เบิ่งกระดานเขานะครับหน้าตาเพิ่น อ๋อ
หน้าตาก็งามอยู่
งามอยู่เด้ หน้าตาก็งาม
เขากำลังพอดี
กระดานเขาก็งาม <laughs> มันจะตื่นๆสนามเนี่ยเนาะ
อืม
อัตลักษณ์กล้วยไทยนะครับงามอยู่นะครับตัวนี้
ครับ
เอาไปใส่ขุนหยายมันด่วนอีกจักน้อยหนึ่งเนาะ
แมน
น่าจะดูงามกว่านี้นะครับ อย่างง่ายอยู่ครับ
อืม
พี่อยู่บ้านไหน
อยู่สำโรงครับโคกอง
สำโรงนะครับโคกกองนะครับพี่น้อง
ครับ
บ้านสำโรงโคกกอง
ครับ
อำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชนะครับ
แมน
เอาเบอร์โทรนะพี่
บอยเบอร์โทรข่อยจำไว้แล้วบ้านนี่
ว่า
บ่มีโทรศัพท์มีแต่โทรศัพท์เมีย
ถ้าสนใจก็มาหาอยู่เนี่ยเนาะ
แมน
ห้อยยังก็
พอสว่างครับ
พอสว่างเด้อมาหาห้อยสว่างนะครับเพิ่นจะมา
ครับ ครับ
มาขายอยู่นี่ประจำเนาะทุกวันอาทิตย์
แมนแมนทุกวันอาทิตย์
เออมาหาเราอยู่นี่ละนะครับอยู่ตลาดวารินชำราบอุบลเฮานี่
ครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ
พี่น้องสนใจก็โทรมาหานะครับตามเบอร์ที่เพิ่นให้ไว้นะครับนะ ลูกไส้ลานะครับโอเรโอหน่อย <laughs> เอามาจากตัวมาเนี่ย
เอามาคู่หนึ่งครับ
คู่หนึ่งเนาะเอานำเสนอตัวแรกก่อน ตัวนี้ตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวแม่ตัวผู้ครับ
ตัวผู้นะครับเป็นตัวผู้หน่อยเนาะอายุจักเดือนอะไรเนี่ย
บ่จักคือกันครับ
มาจากนะครับเบิ่งแล้วก็จะนประมาณปีเนาะ ประมาณปีนะครับเป็นตัวผู้นะพี่น้องนะ
เศร้านมแล้ว
เป็นกล้วยสายพันธุ์ไทยเนาะ
ครับ
มานะครับ วันนั้นก็ห่วงเถอะ ราคาอย่างไรหลายมาไหนโอ้
หมื่นเก้าพันห้าครับ
สิบเก้านะครับเนี่ยสิบเก้าจุดห้าเนาะหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับสิบเก้าจุดห้า อ้วนอยู่เนาะกล้วยเจ้าเนาะ กล้วยโอ้อ้วนอยู่เลยครับ ราคาพอฟังทีมงาน ตาการคือเก่าแต่อีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งเขาจูงไปขายครับ
เอาเข้าจูงไปแล้วอ่ะบ่เป็นอย่างเอาเบอร์ฝากเบอร์โทร
เบอร์
ฝากเบอร์โทร
เบอร์เอาเบอร์เสียแฮครับ
เออบอกเลยเสียแหกเสียหยังก็เบาจำได้บ่
บ่ได้เลยครับ
<laughs> บ่ได้อ้าวมาหาน้องโออยู่นี่หรือว่าใส่เบิ่งคลิปเก่าๆจะมีเบอร์โทรอยู่เนาะ
ครับครับ
อ่ามีเบอร์โทรเบอร์คลิปเก่าๆนะครับก็โทรหาโอริโอได้เนาะ อ่ะขอบคุณมาก
ครับ
มันหมานเด้อ
ครับครับ
อืม